สวัสดีครับ สาระดีๆ เกม Ragnarok Online เจอกันได้ที่ช่อง DargyRagnarok นะครับ Swordman สาย Strength with Relic อนาคต Knight หอก Crusader โล่และ Crusader Grand Cross Crusader Grand Cross เนี่ย ต้องอัพอินตั้งแต่เลเวล50นะงั้นแกนไม่แรง SP ก็จะไม่พอใช้ แล้ว skill เนี่ย Magnum Break เลเวล10นำก่อนเลย ไว้เล่นเลเวลช่วงต้น Swordman สาย Strength Agi Relic อนาคต Knight ดาบ2มือ หรือ Crusader หอก2มือ สายนี้จะโจมตีได้เร็ว รุนแรงแต่ไม่ถือโล่ skill อัพเหมือนสายเมื่อกี้เลย เพียงแต่ว่ามาถือดาบ2มือแทนโจมตีแรงและเร็วเข้าว่า skill Magnum Break เลเวล10เป็น skill หากินของ Swordman ในช่วงต้นเลยนะเล็งเลเวลได้ดีมาก เอาไปลาก monster ธาตุดิน แล้ว Magnum ทีเดียว ตายเกือบหมดกลุ่มหรือไม่ก็ทั้งกลุ่มเลย แต่ใช้ SP 30ตีตัวเดียวไม่คุ้มนะวูเอา วอชแซนแมนเก็บเลเวลได้จน job 2เลย สบายสบาย บึ้มบึ้มได้หมดเลยนะ Bash หรือ10 Attack 400%ใช้ SP 15การโจมตีจะเปลี่ยนไปตามท่าที่ถือ และมีโอกาส stun ถ้าทำ skill เสริม Swordman สาย Strength with Deck ที่อนาคตจะเป็น Knight หอก Crusader โล่หรือ Crusader Grand Cross เนี่ยความจริงก็ job 40ก็ได้นะ ไม่อัพ Magnum Break หรือปล่อยเอให้เล่นตลอด job 40อัพ skill ตามลูกเปลี่ยนอาชีพได้เลย Swordman ที่อนาคตจะเปลี่ยนเป็น Knight เล่นดาบสองมือ job 41 สามารถเปลี่ยนอาชีพได้เลยนะ แต่อัพ Magnum Break แค่เลเวล3ไว้เป็นทางผ่านของ skill Bowling Bash ส่วน Swordman ที่ จะเล่น Crusader หอกสองมือ job 40 เปลี่ยนอาชีพไปเลย ไม่ต้องอัพ Magnum Break เลย เหลือเฟือ ขอบคุณที่อดทนดูกันจนจบ กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่มีคลิปดีๆ แบบนี้อีกเยอะเลย